เพราะแบบนี้เบลล่าเผยเหตุผลทำไมไม่ตามไอจีวินชวิณ ความรักหวานแหววหัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูพริ้งเลยค่ะสำหรับนางเอกซุปตาสาวเบลล่าราณีที่กำลังเปิดใจคบหาอยู่กับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังอย่างวินชวิณหรือชวินเจียรวนนท์ล่าสุดสาวเบลล่าได้ออกมาตอบคำถามหลังมีหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ติดตามอินสตาแกรมกันเหมือนคู่รักคู่อื่นๆ ซึ่งสาวเบลล่าได้ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะรอโอกาสที่เหมาะสม ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเขิน กดไลค์เท่าที่ทุกคนเห็น มีคนแท็กมาเราก็เห็น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่ได้รอให้เขาติดตามเราก่อน เดี๋ยวก็เป็นข่าวเป็นอะไรอีก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ